ฟังเสียงมุงมุงของกองข้าคืนพื้นดินเด็กน้อง ผู้ใด ยินกสาธุ เนบมโนนำนอมเหลื่อมใส่จอมคุณแก้วสามประการสันเพีย ตั้งแต่พ่อและแม่เพิ่นพาถือเจอไว้กระใจต่างต่อเสมอเด็ก น้อง
เดน้องเอาละบัดนี้เด้อก่อนสิเทศนิท่านก่อน ขอวิงวอนคารวะต่อพระไตรสามแก้ว บริสุทธิ์ผลแผ่วพระคุณความกงโลกขอให้มาซอยคำบัดย้ำขาเทศนาเด่นน้อง
เดน้องคุณพ่อแม่ไหลกว่าดินและฟางให้มาอยู่จอมขวัญ คุณครูบาอาจารย์สวยประคองสมองยามให้มาเทียมมาช่วยนั้นถวยก่อนดอกซ่อนทรงอา เฮียมประสงค์สวยแก่สิเผยแผ่แก่นพระธรรม
ให้คุณโยมทุกกรรมได้เดิมดำธรรมโลดให้ปรากฏลือซาได้ซาไปไกลล้นประชาชนฟังแล้วได้เห็นแป้วหูปองพากันทำถูกต้องตามข้อที่เพิ่นสอน โลกสิบ่เดือดร้อนสิเห็นบ่อนทางสงบขอให้คนเข้ารวมต่อพระธรรมน้ำปอง
เดน้องมโนปองตามคาเทศนาสิแจงอา บทแสดงมือนี้ให้ดีทวนคู่สุเน
จังได้
ว
ครั้ง ละว่าแก้วเด้ เด้อ เด้อ คุณพระพุทธธรรมทรง เด่นน้อง ผู้เป็นองค์เดโช เลิศพระคุณเพียงฝ่าคุณบิดามารดาด้วยอีกคุณครูผู้สอนสั่งงา ตั้งจิตใจแล้วโนบายนั้นเอาไว้คู่สู่องค์ดิน
จังว่าสาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ ดึง อุ้ยได้น้อมยาได้ลงปวงทางทั้งสิ่งกล่าวก่อนไข ของให้ไหลเทมากะดังชนละทาน้ำเน
ผู้ ฟังตามให้เห็นด้วยดอมกันให้แจ้งแจ้ง
โยมแม่ เงย แถมดวงใจที่ชุ่มฉ่ำเพราะปันน้ำเทียบชะล
อูานิสงกาบก้ม
ม
อภิวาทให้เป็นผล จงบันดลให้สำเร็จ เลิศวิไล เลือลา
หุยได้น้อมนำสนองตนข้าอีกสาธาผู้ฟังเทศสาธุเด้อ
ม
หายอาเพศเหตุต้องให้ลือกอง
ทั่วแผ่นดิน นั่นละนา
พระคุณ นอนอุ น้องโอ้ น้องน้อง น้อง นา อือจากนี้ฟังบนบ้านสามีกล่าวกามพันยา ว่ากาลิงเอ้ยโอ้ ยน้องลาอย่าเฝ้าเฉียดอย่าเฝ้าขมขออบรมไข่ขานอย่าว่าผัวนั้นขาดทางย่างผิดทางตีนตำแม่น้ำมันไหลพิษเมืองน้ำนั้นก็ซ้อมฟังอาลูกกับเมียพี่บ่สร้างแต่ก็อยากให้ถูกต้องกับยายเฒ่าแก่ชรา ลานางเอ้ยทุกสิ่งอย่างอันคำคลาอย่าหวังเพิ่งอาศัยลายกะขายบ่มีราคากษัตริย์วันนี้ก็ของห่างสร้างตัวใดมันเท่าถือกลากสูงต้องขาสนามีดคมเบียดขึ้นฟันแม่นเอาฟันต้นอ้อยอย่าหวังทอนเสียงขาดกลางนา แม่ยานั้นเปรียบดังของห่างเพราะข้าลวงกายนี้กาลีเหมือนทองคำยานั้นเหมือนทองแก้ว นา อุ้ยเดนอบ่สวยเก๋ดอกเดนองเสียวังของกินเฮงยา ลานางเอ้ยแม่นของใดกะของปอเพิ่นนั้นยืนนำเฮากะว่าบุญมากล้นในเพียรเลี้ยงตอบพระคุณ เอ้บ่พอวนยังให้วนปุ่นสิเกิดเป็นตมลมสิกลายเป็นไฟไก่สิกลายเป็นแห้งเนียงสิกลายเป็นเสียนเฮียนของเฮาฟ้าสิพา งัวสิเฮาคือหมาแมวสิห้องอำแบบหมูสิขึ้นว่าอยู่เปิงนา พี่บ่อยากเว้าเบิ่งจงคิดเบิ่งให้มันดี เฮาสามีพันยากันให้คอยปองดองความอย่าสลวมตีเหลี่ยมอย่าอยากสิมทอคำสมแสลงในท้องสิปวนนา น้องนั้นเหตุบ่สมควรน้องนั้นเหตุบ่ถูกต้องโอ้โอ้โอ้ โอ้ยจึงเตือนน้อง นา ให้เจอเอานั่นละนา เมียอา นุ เมียอานุ โอ้ย นอเมียอานุ นองโอ้ยนอกนอง นอง แม่ใหญ่เอ้ยมานพนี่ก็เอาเมียมาเลี้ยงแม่ เมียนั่นก็ชื่อว่านางกาลี ได้ลูกนำกันผู้หนึ่งแม่ใหญ่ชื่อบักหมี จากแต่มีลูกมีเต้านี่เวียกบ่งานการบ่สร้างอีหยังใหญ่เอ้ยเมียข่อยก็ได้ บ้านใดเขาตายแล่นไปบ้านนั่นเอาโลด บ่แม่แล่นไปซอยงานได้ไงแล่นไปเล่นไพ่ก็ให้โล เออบ่เคยได้จักเสียดอกมิตรเสียกับเสีย บ้าอดมาหลายฝ่าลาปีแล้วเห็นเมียเจ้าของนี่ส่งทาสิบ่คือ เลยสิออกปากต้านจ๋าเว้าต่อเมียมึงก็นะ กาลีเอ้ยหน้าที่เมียเจ้าบ่ฮู้มิตรฟูปานงูเห่างูสวงจิตจากการหยังทั้งปวงหังบ่สน